อยากกู้เงินแต่ไม่มีสลิป ไม่มีคนค้ำไม่มีหลักทรัพย์แล้วจะไปพึ่งใคร วันนี้เราจะพาไปหาแอปกู้เงินถูกกฎหมาย ที่ถูกใจสายอาชีพอิสระ คนหาเช้ากินค่ำพ่อค้าแม่ขาย และคนที่เคยโดนธนาคารเมิน และสินเชื่อในวันนี้เนี่ยเขาก็อยู่ภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทย สมัครผ่านแอปรู้ผลไวสุด 5 นาที จะกู้กี่บาทก็จ่ายดอกเบี้ยเท่าที่ใช้ ไม่ต้องมีสลิป ไม่ต้องไปสาขา แค่บัตรประชาชนใบเดียว ขอกู้เงินกับแอปกู้เงินตัวนี้ บอกเลยว่าไม่ต้องมีคุณสมบัติเทพก็สามารถขอได้ เพียงแค่อายุ 20 ถึง 60 ปี รายได้ขั้นต่ำแค่ 8,000 บาทต่อเดือน และอาชีพไหนก็สมัครได้หมดนะ พนักงาน ลูกจ้าง รับจ้างทั่วไป ฟรีแลนซ์ อิสระ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ หรือแม้แต่เจ้าของกิจการเล็กๆ ไม่มีสลิปเงินเดือน ไม่เป็นไร ไม่มีคนค้ำก็ไม่ต้อง ไม่มีหลักทรัพย์ก็ไม่สน มีแค่มือถือกับบัตรประชาชนก็พอและสินเชื่อที่กู้เงินได้ง่ายที่สุดผ่านแอปในตอนนี้ เขามีชื่อว่าฟินนิกหรือว่าฟินนิกติดปีกเพราะว่าฟินนิกเนี่ยเป็นสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์อยู่ภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทย ให้บริการโดยบริษัทมันนิกจำกัดในเครือ SCBX กลุ่มเดียวกันกับธนาคารไทยพาณิชย์นั่นแหละแอปฟินนิกก็น่าจะเหมาะกับคนที่ต้องการเงินด่วน ไม่มีสลิป ไม่มีคนค้ำมีรายได้น้อยหรือรายได้ไม่แน่นอน และก็ต้องการกู้แบบหมุนเวียนเอาไว้ใช้ยามจำเป็น แต่ถ้าใครเนี่ยไม่แน่ใจนะว่าจะหาเงินไปโปะได้เมื่อไหร่หรือเป็นคนชอบจ่ายขั้นต่ำตลอดอาจจะไม่คุ้มนะ เพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยจะพาไปเจอกับหนี้บานได้ กู้ให้เป็นนะ ใช้ให้รอด จะฟินหรือจะล้มก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณนั้นใช้เงินกันยังไง ลองคำนวณกันเล่นๆนะ สมมุติว่าถอนเงิน 2,000 บาทเนี่ยไปใช้ 31 วัน ยอดชำระงวดแรกก็แค่ 56 บาท 05 สตางค์จ่ายแค่ดอกเบี้ยก่อนก็ได้นะ หรือว่าเป็นการจ่ายขั้นต่ำยังไม่ต้องจ่ายเงินต้นเลยด้วยซ้ำดอกเนี่ยวันละ1บาท81 สตางค์เท่านั้นเองนะ ถูกกว่ากาแฟบางร้านซะอีกนะ แต่ว่ายอดนี้เนี่ยเป็นการคำนวณเบื้องต้น ใครที่ใช้เยอะใช้นาน ดอกก็จะเพิ่มตามจำนวนวันด้วย แต่ถ้าใครอยากจะโปะให้หมดไวก็จ่ายตามใจกันได้เลย จากการที่เป็นหนึ่งในผู้ใช้งานแอปนี้ต้องบอกเลยนะ ว่ากู้ไวได้เงินจริง ไม่มีคนค้ำไม่มีหลักประกัน จ่ายขั้นต่ำทำได้แบบสบายๆ สมัครง่ายผ่านแอปไม่ต้องไปสาขา เหมาะกับคนที่ต้องการเงินด่วนไปหมุนก่อนนะ เช่นว่าเอาไปขายของไปจ่ายค่าเช่า หรือไปซ่อมของด่วนๆ เพียงแต่ว่าจุดที่ต้องระวังก็คือในเรื่องของดอกเบี้ยค่อนข้างสูง สูงถึง 33% ต่อปี หรือประมาณเนี่ย 2.75% ต่อเดือน ถ้าจ่ายแค่ดอกเบี้ย ไม่ได้โปะเงินต้นเลย อันนี้จะเป็นหนี้ยาวก็ได้ และถอนมาเท่าไหร่เนี่ย ดอกก็จะวิ่งตามนั้นทันทีนะ เขาคิดแบบรายวัน ถ้ากู้มาแล้วรีบใช้รีบหาเงินคืน แล้วก็ไปโปะให้เร็วนะ จะได้ประหยัดดอกเบี้ยสุดๆ สมัครง่ายมากเหมือนกับสั่งของออนไลน์ ขั้นตอนมีแค่ 3 อย่างนะ เตรียมบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุ เตรียมมือถือที่ใช้แอปพลิเคชันของ SCB Easy ได้ แล้วก็statement ย้อนหลังไปเลย 6 เดือน จากนั้นก็โหลดแอป ฟินนิกซ์ นะ แล้วสมัครกันได้เลย ไม่ต้องไปรอคิวที่แบงก์ ไม่ต้องขอเจ้านายเซ็นอะไรทั้งสิ้น ใครอยากกู้แล้วให้ผ่านในครั้งเดียวเนี่ย ก็เช็คมือถือตัวเองให้พร้อม ใช้ Android นะ 7.0 ขึ้นไป หรือใช้ iOS 10.0 ขึ้นไป เตรียมข้อมูลส่วนตัวให้ครบ 3 อย่างอย่างที่บอก ใช้บัญชีธนาคารนะ ที่มีรายรับเข้าอย่างต่อเนื่อง แม้ว่ามันจะไม่ได้มากก็ตาม เปิดสิทธิ์ให้แอปเนี่ยเขาเข้าถึงข้อมูลมือถือด้วยนะ ฟินนิกซ์ เนี่ยเขาจะใช้ข้อมูลเหล่านี้วิเคราะห์เครดิตของคุณ แล้วก็อย่ากู้หลายแอปพร้อมกันนะ มันทำให้ดูเสี่ยงเกินไป เคล็ดลับก็มีแค่ว่ากู้เท่าที่จำเป็นแล้วก็จ่ายคืนก่อนกำหนด เท่ากับว่าเป็นการสร้างประวัติดี รอบหน้ากู้เพิ่มมันก็จะง่ายกว่าเดิมอีก ถ้าใครสนใจแอปพลิเคชันฟินนิกซ์ ก็ลองโหลดมาศึกษาก่อนได้นะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนที่กำลังมองหาเงินด่วนแบบถูกกฎหมายด้วย เราเจอกันคลิปหน้านะ จะกู้ต้องรู้ คลิปเดียวจบครบทุกเรื่องเงิน